กลับเข้าสู่ stop loss ในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้ผ่านพ้นในช่วงของ Call Market มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตลาดหุ้นปิดทำการซื้อขายค่ะ ตัวเลขสรุปแล้วปิดหลุด 1,600 จุดจริง ๆ นะคะคุณผู้ชมคะย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ แล้วก็ปิดตลาดในแดนลบค่ะ SET Index นั้นร่วงลงมาปิดในช่วงท้ายตลาดถึงติดลบ 6.81 จุดนะคะที่ระดับ 1,594.96 จุดค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 51,000 ล้านบาทนะคะ 5 อันดับหลักทรัพย์ค่ะ True Corporation ลงไป 2% Advance ย่อเกือบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ TPI Polene นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะที่2บาท78 สตางค์ปตท.ตัวแม่ลงมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะ ยืนที่ 361 และ MTLS นะคะลงมาถึง 6%ค่ะ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 18 บาท 30 สตางค์นะคะ ดูแล้ว หุ้นไทยยังไม่เสียแนวโน้มเทรนด์ขาขึ้นนะคะ แต่ว่าจังหวะของการย่อจะย่อลึกขนาดไหนนะคะ เป็นโอกาสไหมสำหรับการย่อในรอบนี้ แล้วถ้าย่อแล้วการปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากนี้จะมีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ไหมนะคะ เราต้องไปพูดคุยมุมมองนี้กับนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เซ็ตปิดนะคะ ต่ำกว่า 1,600 จุดค่ะ มุมมองของคุณวิกิตในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงคะ มีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นไปยืนได้ไหมคะ
ก็ถ้ามองจากเทคนิคนะครับ ก็จะเห็นแนวรับตรงโซน 1,590 พยายามที่จะรับอยู่มาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าต้องลุ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าลงมาต่ำกว่า 1590 ในวันพรุ่งนี้เนี่ย โอกาสที่จะ ปรับตัวลงมาทดสอบอีกทีหนึ่งใกล้ๆกับ 1580 ก็มีความเป็นไปได้ นะครับ เราคงจะลงมาตั้งหลักกันแถวนั้นใหม่ ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยยืนไม่ได้ นั่นจะเป็นมุมมองทางเทคนิคนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแนวต้าน น่าจะยังติดอยู่ในโซนบริเวณ 1,610 เหมือนเดิมนะครับ ไปได้ไม่น่าจะไกลในช่วงนี้ ผมว่าตลาดตอนนี้จะเป็นลักษณะในเรื่องของการ trading อยู่ในกรอบนะครับ หรือว่าที่ฝรั่งเรียกว่า trading range นะครับ
ค่ะ
การแกว่งตัวอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นไปจนกว่าจะประกาศงบเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็คงจะเลือกข้างได้ว่าถ้ากำไรดีกว่าคาดมีการปรับประมาณการกำไรขึ้นนะครับหุ้นก็คงจะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้ากำไรต่ำกว่าคาดปรับประมาณการกำไรลงนะครับ โอกาสที่ดัชนีเนี่ยจะม้วนตัวกลับลงมาและจบรอบเลยก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนในปัจจัยในต่างประเทศเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีน้ำหนักมากนักนะครับ ที่จะกดดันให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงมาแรงนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันมา 2-3 วันทำการเนี่ยนะครับ ต่างประเทศถูก sell off ลงมาด้วยความกังวลกันเรื่องของกรีกนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ตลาดเนี่ยก็เคยเห็นกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เวลาที่ จะผิดนัดชำระหนี้เจียนจวนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็มีทางออกอยู่เสมอๆนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตลาดเองก็น่าจะคุ้นชินกับประเด็นแบบนี้นะครับไม่น่าจะมีผลมากนะกับตลาดหุ้นไทยนะครับแล้วก็ถ้ามองกันเม็ดเงินที่ฝรั่งเข้ามาซื้อในรอบที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะยังคงเป็นลักษณะของการ rotate นะครับหรือว่าหมุนหุ้นกลุ่มเล่นไปเรื่อยเพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับหุ้นฝรั่งไม่ค่อยมีแรงขายลงมาอย่างหนักๆนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นลักษณะของการ switching หรือว่าเป็นการหมุนกลุ่มไปนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเริ่มมีการ rotate มาในกลุ่มพวกตัวของ property บ้างนะครับในกลุ่มพวกนิคมอุตสาหกรรมบ้างนะครับก็แนะนำในเรื่องของการ เลือกเก็งกำไรไปก่อนแล้วกันนะครับในช่วงนี้เพราะว่าตลาดน่าจะเป็นลักษณะของการ trading อยู่ใน range ตรงนี้ไปก่อนนะครับ
ค่ะ Trading Range นะคะก็มีแนวรับอยู่ที่ 1590 เป็นรับแรกที่ต้องจับตาส่วนด้านบนก็ 1620 นะคะ ค่ะ
ครับ
คุณวิกิตคะถ้าเทรดอยู่ในกรอบนี้แล้วนะคะนักลงทุนควรจะต้องกำหนดกลยุทธ์ยังไงคะหรือว่ามีโอกาสไหมคะที่คือเทรดในกรอบนี้อีกสักพักนึงแล้วมีโอกาสที่จะทำจุดสูงสุดใหม่หรือเราจะไปทดสอบ 1,650 อะค่ะยังมีภาพแบบนั้นอยู่ไหมคะ
อ๋อก็แนะนำลักษณะของการเลือกดูนะฮะเลือกหุ้นเล่นเก็งกำไรแล้วก็ ใช้เม็ดเงินที่จำกัดนะครับแล้วก็เล่นสั้นนะครับพยายามเล่นสั้นไว้ก่อนคือ
ค่ะ
ขึ้นมามีกำไรนะครับก็ล็อกกำไรไว้บ้างนะครับแล้วก็รอจังหวะอ่อนตัวลงมาก็ค่อยลงมาซื้อเก็งกำไรใหม่นะครับเล่นในลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะซื้อกลุ่มไหนดีคะ
ก็เห็นเม็ดเงินวันนี้หมุนกลับมาใน property บางตัวนะครับแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมนะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีลักษณะของการ rotate มาเล่นก็ได้นะครับในช่วงสั้นๆอย่างวันนี้ที่ดูจะโดดเด่นนะครับก็จะเป็นในกลุ่มพวกบ้านนะครับอย่างเช่นในตัวของเพสนะครับในตัวของสิงห์นะครับส่วนนิคมเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวอมตะนะครับวานะครับแล้วก็โรจนะเป็นต้นนะครับก็ลองมองหาหุ้นในกลุ่มพวกนี้มองในเรื่องของการเก็งกำไรสำหรับระยะสั้นดูนะครับ
ค่ะ ต้องมีจุด stop loss เสมอใช่ไหมคะสำหรับการเก็งกำไรในช่วงที่เซ็ตยังคง sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่เรียนฮะว่าตลาดเป็น
ค่ะ
trading นะครับถ้าผิดทางขึ้นมา
ค่ะ
5% ก็ควรวางเป็น stop loss แต่ว่าเวลาได้ขึ้นมาก็น่าจะเยอะอยู่นะครับในหุ้นเหล่านี้
ค่ะ ค่ะกลุ่มพลังงานนะคะคุณวิกิตล่าสุดมีมุมมองยังไงกับราคาพลังงานแล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานบ้างคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะของการ rotate นะครับก็ซึมลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของ flow ที่หยุดซื้อในกลุ่มพลังงานไปชั่วขณะหนึ่งนะครับแล้วก็ในอาจจะมี ลักษณะของการขายลงมาบ้างแล้วก็ไป switching หรือว่า หมุนหุ้นเล่นไปอยู่นะฮะตอนนี้ก็พลังงานคงไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นนะครับในช่วงนี้อย่างที่เห็นนะฮะว่างบออกมาก็แต่ละบริษัทก็แย่ลงหมดนะครับแม้แต่ตัวของปตท.ในรอบนี้เราก็คาดว่าน่าจะรายงานผลการดำเนินงานออกมาพลิกขาดทุนเหมือนกันนะครับ
ค่ะกลุ่มแบงค์นะคะ มีมุมมองยังไงบ้างคะ
กลุ่ม ธนาคารพาณิชย์ผมว่าช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการแกว่งออกด้านข้างนะครับเพราะว่าแบงก์เองเนี่ยคงจะเป็นการรองบสอบทานนะครับสำหรับปลายปีก่อนที่จะประกาศในเรื่องของตัวปันผลนะครับแล้วก็แต่เท่าที่มองผมว่า
ค่ะ
จะเป็นลักษณะของ sideway ถึง sideway down มากกว่าแบงก์นะครับ
ค่ะ sideway แล้วก็ sideway down แสดงว่าไม่มีน่ามีเสน่ห์อะไรนะคะสำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ
ไม่มีฮะยังไม่น่าจะมีอะไรใหม่
ค่ะมาดูท่าอากาศยานไทยให้หน่อยได้ไหมคะวันนี้เขียวสวนเซตเลยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แข็งกว่าตลาดอยู่แล้วนะครับก็แนะนำในเรื่องของการเก็งกำไรได้นะครับถ้าใครจะมองในเรื่องของการ trading ในหุ้นตัวนี้305 บาทนะครับเป็น stop loss นะครับก็ซื้อเลยนะครับแล้วก็เล่นขึ้นไปแนวต้านอาจจะติดอยู่แถวประมาณสัก320
ค่ะ
325อะไรแถวนั้นไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ผมว่าในหุ้น AOT เองราคา รอได้นะครับถ้าคนจะเลือกลงทุนไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ในหุ้นตัวนี้แต่ถ้าจะ trading ก็สามารถ trading ได้เลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามองแฟร์ไว้แค่ประมาณ300เองนะครับตอนนี้มันก็ค่อนข้าง
ค่ะ
overprice ไปนะครับ
ค่ะกลุ่มสายการบินค่ะอัปเดตสถานการณ์ให้หน่อยนะคะตั้งแต่ราคาน้ำมันขึ้นก็รู้สึกว่าราคาจะย่อกันใหญ่เลยนะคะ
ใช่แล้วก็พอดี
ดูจากงบเป็นยังไงคะ
จริงๆมันมีข่าวอื่นด้วยนะครับเนื่องจากว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซ้อมจากที่ไหนแต่จะมีข่าวในส่วนของตัว ICAO นะครับที่อาจจะมีการลดอันดับตัวของมาตรฐานการปฏิบัติงานของกลุ่มสายการบินของเรา
ค่ะ
นะครับตรงนี้เองเนี่ยแน่นอนครับถ้ามีการลดเกรดตรงนั้นลงมาเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะในกลุ่มสายการบินที่บินใน regional นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการบินไทย AAV และอื่นๆราคาหุ้นก็สะท้อนลงมาในเชิงลบครับเพราะว่าพอดีวันนี้มีข่าวออกมาแต่ว่ายังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าตรงนี้จะมีผลตรวจสอบรายงานออกมาแล้วจะ มี impact ออกมาในยังไงบ้างแต่ว่าเห็นข่าวแบบนี้ก็เป็นลบก่อนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะกลุ่มท่องเที่ยวล่ะคะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่อยากจะให้รีวิวให้หน่อยนะคะ
อ๋อกลุ่มนี้ขึ้นมาขายก่อนเลยครับแล้วก็รอจังหวะย่อลงมาค่อยซื้อใหม่ส่วนใหญ่อะไรที่รู้ว่าเป็นข่าวดีนะครับหรือว่ารู้อยู่แล้วว่างบช่วงนี้ดีแล้วเป็น
ค่ะ
high season นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ดีครับในการล็อกกำไรออกมาหรือว่าขายนะครับแล้วค่อยลงมาหาจังหวะเล่นซื้อใหม่ช่วงที่เป็น low season ก็ได้อาจจะเป็นช่วงปลายไตรมาสที่2หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับในกลุ่มพวกโรงแรมท่องเที่ยวนะครับก็เป็นหุ้นที่เล่นตาม season อยู่แล้วนะครับงบ Q1 Q4 ดีครับแต่ว่าดีก็ออกมาน่าขายครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะขอมุมมองภาพใหญ่สักประมาณ1เดือนให้หน่อยนะคะหลังจากที่มองว่าภาพในระยะสั้นอาจจะมีการเทรดตามกรอบในไซด์เวย์นะคะ1เดือนแล้วคะมองยังไงคะ
Sideway นะ ครับ ก็1เดือนนี้ผมมองว่าน่าจะมีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักลงมาทดสอบในโซน
ค่ะ
1,550 นะครับแล้วก็คงจะต้องดูกันครับว่าตรงนั้นรับอยู่ไหม
ค่ะ
ถ้ารับอยู่ก็แล้วกันไปครับตลาดจะดีดกลับขึ้นไปเล่นอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่อยู่นะครับอาจจะได้เจอกันแถว 1,515 จุดนะครับอันนั้นเป็น worst case ที่มองสำหรับภาพสั้นครับสำหรับภาพ1เดือน
ค่ะ มองลงมากกว่าขึ้นนะคะ ค่ะได้ค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณวิกิตมาก ๆ นะคะสวัสดีค่ะคุณวิกิต
ฮะได้ครับขอบคุณครับ
ธีระวรรณรัตน์นะคะ ผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ มุมมองภาพใหญ่ 1 เดือนมองลงมากกว่าขึ้นซะด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ให้ strong support อยู่ที่ 1,550 จุดนะคะ ส่วนภาพในระยะสั้น 1 week นะคะ มองเป็นการ trading range นะคะ ก็คือมีกรอบการแกว่งตัวที่ 1,590 1,580 ถึง 1,620 จุดนะคะ ขึ้นมามีกำไรขายออกก่อนนะคะ หาจังหวะของการตั้งรับให้ดี แล้วก็เลือกกลุ่มให้ดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มีการหมุนสลับกลุ่มเล่นกันนะคะ การซื้อและถือยาวอาจจะไม่ใช่โอกาสในการลงทุนในช่วงที่เซ็ตยังคงมีความผันผวน และยังมีความเสี่ยงที่จะมีการพักฐานนั่นเองนะคะ นี่เป็นมุมมองจากทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ อีก1ชั่วโมงข้างหน้า อย่าลืมไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะ และไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันเยอะๆค่ะ จะมีคลิปวิดีโอย้อนหลังที่นั่นนะคะ ช่วงนี้หมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ